เอาละครับกราบสีผมมาพบกันนะครับผมพระพิจัยระบบกัดรอบพรสวรรค์นะครับผมวันนี้เป็นตอนที่ หนึ่งพันสิบสาม ถึง หนึ่งพันสิบสี่ นะครับผมเอาละครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับผมไปรับชมรับฟังต่อจากเมื่อวานดีกว่าครับอุปกรณ์แห่งเตาจำนวนมากและอุปกรณ์เครื่องเตาอีกมากมายแถมยังมีคริสตัลศักดิ์สิทธิ์คริสตัลแห่งความโกลาหลและวัสดุล้ำค่าต่างๆเม็ดยาอายุพนะมากมายและมรดกสืบทอดมันมีสมบัติมากมายจนแทบจะนับไม่ได้มูลค่าโดยรวมของเรานั้นเพิ่มขึ้นหลายสิบเท่าเย่เทียนอุทานด้วยความตกใจด้วยสมบัติและทรัพยากรมากมายเหล่านี้มันเพียงพอสำหรับเขาที่จะฝึกฝนจนถึงขั้นกลางหรือขั้นปลายของเขตแห่งเตาและถ้าเขาแลกเปลี่ยนอุปกรณ์แห่งเตาและมรดกทั้งหมดมันก็เพียงพอที่จะทำให้เขาฝึกฝนจนไปถึงระดับสูงสุดของเขตแห่งเตาอันยิ่งใหญ่และหากเขาต้องการที่จะฝึกฝนผู้ตนคนอื่นมันก็เพียงพอแล้วที่จะบ่มเพาะพวกเขาไปยังขอบเขตบรรลุตาที่เต่าได้แต่เย่เทียนนั้นแตกต่างกันออกไปเพราะรากฐานการเพาะของเขานั้นมันแข็งแกร่งมากกว่าคนปกติซึ่งมันอยู่เหนือระดับผู้ตนคนอื่นเป็นอย่างมากดังนั้นเขาจำเป็นจะต้องใช้ทรัพยากรจำนวนมากกว่าผู้ตนคนอื่นหลายเท่าแม้ว่าเขาจะใช้ทรัพยากรจำนวนมากแต่ทรัพยากรเหล่านี้ก็เพียงพอแล้วสำหรับเขาที่จะทำการบ่มเพาะได้อีกเป็นเวลานานแต่ด้วยอัตราเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นท้ายที่สุดแล้วด้วยอุปกรณ์แห่งเตาที่มีมากมายมูลค่าโดยรวมของมันจะลดลงไปอย่างมากอย่างแน่นอนและไม่มีทางที่จะใช้มาตรฐานก่อนหน้านี้เพื่อทำการวัดมูลค่าของอุปกรณ์แห่งเตามูลค่าของอุปกรณ์แห่งเตาจะลดลงอย่างมากอย่างแน่นอนภายในอนาคตดังนั้นหลังจากที่เราเดินทางกลับไปเราจะทำการแลกเปลี่ยนอุปกรณ์แห่งเตาและอุปกรณ์ครึ่งเตาทั้งหมดให้กับหอการค้าแห่งความโกลาหลเย่เทียนวางแผนอย่างละเอียดเพราะท้ายที่สุดแล้วด้วยสมบัติมากมายที่อยู่ในมือของเขาหากมูลค่าของมันลดลงเรื่อยๆเขาก็จะสูญเสียทรัพยากรจำนวนมากไปอย่างสูญเปล่าและในขณะนี้เย่เทียนก็กำลังคิดว่าเขาจะอยู่ในซากปรักหักพังของสนามรบต่อหรือไม่แต่เมื่อพิจารณาจากสถานการณ์ในปัจจุบันพื้นที่ส่วนใหญ่ของซากปรักหักพังของสนามรบนั้นได้ถูกสำรวจจนเกือบจะหมดแล้วซึ่งโรงฝึกและซากปรักหักพังของนิกายบางแห่งก็ยังไม่ได้ปรากฏขึ้นมาอย่างเต็มที่ซึ่งมันจำเป็นจะต้องใช้เวลาอีกยาวนานนอกจากนี้ซากปรักหักพังของสนามรบอาจจะมีซากปรักหักพังของนิกายที่เป็นกองรังสวรรค์ดับที่สี่เช่นเดียวกับนิกายพระอาทิตย์อัสดงซึ่งซากปรักหักพังดังกล่าวนั้นอันตรายไปอย่างมากและถ้าหากพวกเขาบุกรุกเข้าไปมันก็มีโอกาสสูงที่พวกเขาจะพบกับบรรลุที่แท้จริงที่ได้ตื่นขึ้นมาจากการหลับไหลของกองรังสวรรค์ดับที่สี่เหล่านั้น ดังนั้นมูลค่าโดยรวมของซากปรักพังของสนามรบทั้งหมดจึงไม่ได้สูงมากนักในตอนนี้หลังจากประสบการณ์เหตุการณ์ครั้งสุดท้ายที่ราชาจำนวนนับไม่ถ้วนได้ถูกสังหารโดยบุรุษที่แท้จริงของนิกายพระอาทิตย์อัสดงเราก็เกรงว่าราชาที่แท้จริงเหล่านั้นหรือแม้กระทั่งบุรุษที่แท้จริงครึ่งขั้นก็คงไม่เต็มใจที่อยู่ในซากปรักพังของสนามรบอีกต่อไปและพร้อมที่จะกลับไปยังโลกกึ่งเต๋าตลอดเวลาเราคงจะต้องกลับก่อนเพราะเรานั้นไม่ได้ขาดแคลนทรัพยากรและสมบัติในเวลานี้และการอยู่ในซากปรักพังของสนามรบมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยถ้าหากยังอยู่ในที่นี้มันคงจะเป็นการเสียเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์เราจำเป็นจะต้องทิ้งสมบัติและโอกาสอื่นๆไว้กับผู้ตนคนอื่นเช่นราชาที่แท้จริงและบุรุษที่แท้จริงครึ่งขั้นตอนนั้นเย่เทียนคิดเช่นนี้ดังนั้นหลังจากที่เขาออกมาจากอาณาจักรเล็กๆเขาก็ได้เดินทางออกจากซากปรักพังของสนามรบและได้กลับไปยังประเทศที่แท้จริงของหอคอยเทพสงครามหลังจากนั้นเย่เทียนก็ได้เดินทางไปยังเมืองยักษ์วานรสวรรค์เมืองยักษ์วานรสวรรค์นั้นมันได้มีสาขาของหอคอยการค้าแห่งความโกลาหลตั้งอยู่ดังนั้นเย่เทียนจึงได้เดินทางมายังสาขาของหอการค้าแห่งความโกลาหลที่ตั้งอยู่ในเมืองยักษ์วานรสวรรค์และหัวหน้าสาขาระดับราชาที่แท้จริงก็ได้ออกมาต้อนรับเย่เทียนและเมื่อเย่เทียนกล่าวว่าเขามีอุปกรณ์แห่งเตาและอุปกรณ์ครึ่งเตาจำนวนมากและยังมีวัสดุหายากต่างๆซึ่งทั้งหมดนี้เขาต้องการที่จะแลกเปลี่ยนดังนั้นหัวหน้าสาขาจึงได้แจ้งไปยังสำนักงานหลักและในไม่ช้าพวกเขาก็ได้ส่งบุรุษที่แท้จริงครึ่งขั้นสิบคนมาจากสาขาหลักของหอการค้าแห่งความโกลาหลในอดีตนั้นมีบุรุษที่แท้จริงครึ่งขั้นเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่อยู่ในหอการค้าแห่งความโกลาหลแต่ในตอนนี้มันมีโอกาสจำนวนไม่ถ้วนในซากปรักพังของสนามรบดังนั้นจำนวนของบุรุษที่แท้จริงครึ่งขั้นภายในกองรังดักต่างๆจึงได้เพิ่มขึ้นมันก็สามารถที่จะพิสูจน์ข้อเท็จจริงได้จากที่หอการค้าแห่งความโกลาหลถึงกับส่งบุรุษที่แท้จริงขึ้นขั้นมาถึงสิบคนดังนั้นจำนวนของบุรุษที่แท้จริงครึ่งขั้นที่อยู่ในหอการค้าแห่งความโกลาหลนั้นจะต้องมีจำนวนที่มากอย่างแน่นอนแม้มันจะไม่เกินหนึ่งร้อยคนแต่อย่างน้อยมันก็ต้องมีหลายสิบคนอย่างแน่นอนและด้วยครั้งนี้ที่ปริมาณการแลกเปลี่ยนของเย่เทียนนั้นมันมากจนเกินไปที่แม้แต่บุรุษที่แท้จริงครึ่งขั้นหนึ่งคนก็ยังไม่สามารถที่จะทำการแลกเปลี่ยนให้เสร็จสมบูรณ์ได้ดังนั้นพวกเขาจึงได้ส่งบุรุษที่แท้จริงครึ่งขั้นมาถึงสิบคนและแน่นอนว่าหอการค้าแห่งความโกลาหลนั้นจะซื้อขายตามกฎเกณฑ์ที่บัญญัติขึ้นมาเท่านั้นและพวกเขาก็ไม่กล้าที่จะปล้นชิงเย่เทียนอีกด้วยพวกเขาเคยยินเกี่ยวกับการต่อสู้ของเย่เทียนมาก่อนซึ่งเย่เทียนนั้นแข็งแกร่งมากกว่าร่างประธานของบุรุษลัทธิเต๋าระดับทั่วไป และเขาจะสามารถสังหารร่างประธานของบุรุษลัทธิเต๋าอันดับหนึ่งได้พร้อมกันหลายคนและแม้ว่าพวกเขาจะแข็งแกร่งเพียงใดพวกเขาก็ไม่กล้าที่จะปล้นชิงเย่เทียนไม่เช่นนั้นพวกเขาก็คงจะพบกับความตายอย่างแน่นอนณสาขาของหอการค้าแห่งความโกลาหลในห้องโถงลับขนาดใหญ่บุรุษที่แท้จริงครึ่งขั้นสิบคนของหอการค้าแห่งความโกลาหลได้ทำการแลกเปลี่ยนกับเย่เทียนในที่แห่งนี้และพวกเขาก็ได้เฝ้าดูเย่เทียนหยิบอุปกรณ์แห่งเตาและอุปกรณ์ครึ่งเตาออกมาจากตาบานขนาดเล็กภายร่างกายของเขารวมไปถึงสมบัติที่พวกเขาไม่รู้จักอีกจำนวนมากซึ่งมันเป็นจำนวนที่น่าตกใจอย่างที่สุดในอดีตนั้นอุปกรณ์แห่งเตาเพียงแค่ชิ้นเดียวมันก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้หอการค้าแห่งความโกลาหลสั่นคลอและพวกเขาก็เกรงว่าแม้แต่บุรุษลัทธิเต๋าเหล่านั้นก็ต้องการที่จะครอบครองมันแต่ในตอนนี้อุปกรณ์แห่งเต๋าเหล่านี้มันไม่ได้มีค่าอะไรมากนักและมันก็เป็นเรื่องง่ายที่จะสามารถค้นพบอุปกรณ์แห่งเต๋าในเศษชิ้นส่วนของอาณาจักรทวยเทพและทองสวรรค์ซึ่งมันส่งผลให้มีอุปกรณ์แห่งเต๋าจำนวนมากเกินไปภายในอาณาจักรแห่งนี้และในครั้งนี้ด้วยการปรากฏตัวของซากปรักหักพังของสนามรบมันก็ได้ทำให้อุปกรณ์แห่งเต๋าจำนวนมากปรากฏตัวขึ้นดังนั้นมูลค่าของอุปกรณ์แห่งเต๋าจึงลดลงครั้งแล้วครั้งเล่าแต่ถึงอย่างนั้นมูลค่าของอุปกรณ์แห่งเต๋าก็ยังคงมีมูลค่าเป็นอย่างมากและโดยทั่วไปแล้วราชาที่แท้จริงระดับทั่วไปก็ไม่สามารถที่จะซื้ออุปกรณ์แห่งเตาได้มาทำการแลกเปลี่ยนพวกนี้กันก่อนข้าไม่รู้ว่าหอการค้าแห่งความโกลาหลจะสนใจพวกมันหรือไม่เย่เทียนกล่าวถามผู้เมินชื่อราชาที่แท้จริงชีเทียนได้กล่าวออกมาด้วยรอยยิ้มอย่าได้กังวลเลยปรมาจารย์แห่งเต๋าเมืองวิถีหอการค้าแห่งความโกลาหลของพวกเรานั้นมีทรัพยากรด้านการเงินที่แข็งแกร่งและในเหตุการณ์ครั้งนี้มันก็ได้มีกองกำลังระดับสูงได้นำสมบัติจำนวนมากออกมาเพื่อทำการแลกเปลี่ยนกับหอการค้าแห่งความโกลาหลของพวกเราดังนั้นหอการค้าแห่งความโกลาหลของพวกเราจึงมีทรัพยากรทางการเงินที่เพิ่มขึ้นหลายเท่าซึ่งมันเพียงพอที่จะแลกเปลี่ยนสมบัติเหล่านี้ข้าไม่รู้ว่าปรมาจารย์แห่งเต๋าเมืองวิถีต้องการจะแลกเปลี่ยนพวกมันกับสมบัติอะไรหรือว่าต้องการจะแลกเปลี่ยนเป็นคะแนนของหอการค้าแห่งความโกลาหลของพวกเราหรือต้องการจะแลกเปลี่ยนกับสมบัติต่างๆและหากต้องการที่จะแลกเปลี่ยนพวกมันเป็นเหรียญแห่งเตาหอการค้าแห่งความโกลาหลของพวกเราก็เกรงว่าคงจะไม่สามารถหาเหรียญแห่งเต๋าจำนวนมากขนาดนั้นได้ข้านั้นต้องการแลกเปลี่ยนทรัพยากรในการเพาะไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรสำหรับการปรับแต่งร่างกายทรัพยากรสำหรับการขัดเกลาพลังปราณศักดิ์สิทธิ์หรือทรัพยากรสำหรับการขัดเกลาสภาพจิตใจข้านั้นต้องการพวกมันทั้งหมดเย่เทียนได้กล่าวความต้องการของเขาออกมาเออนี่มัน ราชาที่แท้จริงชีเทียนกล่าวว่าปรมาจารย์แห่งเต๋าเมืองวิถีในตอนนี้ผู้ตนทุกคนต่างก็ต้องการที่จะได้เปลี่ยนสมบัติที่พวกเขาไม่ต้องการเป็นทรัพยากรสำหรับการเพาะดังนั้นความต้องการทรัพยากรในการเพาะจึงสูงไปอย่างมากซึ่งหอการค้าแห่งความโกลาหลของพวกเราก็คงจะไม่สามารถแลกเปลี่ยนทั้งหมดกับท่านได้อย่างแน่นอนหากต้องการที่จะแลกเปลี่ยนสมบัติเหล่านี้ให้กลายเป็นทรัพยากรข้าขอแนะนำให้ปรมาจารย์แห่งเต๋าเมืองวิถีทำการเป็นสมบัติเหล่านี้ส่วนหนึ่งมาแลกเปลี่ยนเป็นทรัพยากรในการเพาะและอีกส่วนหนึ่งนั้นนำพวกมันมาแลกเปลี่ยนเป็นมอโตหรือศิลาสวรรค์แทนศิลาสวรรค์ดังนั้นหรือเย่เทียนรู้ว่านี่คืออะไรถ้าหากจะพูดกันตามความจริงมันก็คือเหรียญที่อยู่ระดับสูงกว่าเหรียญแห่งเต๋าซึ่งมันมาจากอาณาจักรทวยเทพและสวรรค์ศิลาสวรรค์นั้นเป็นหินพลังงานชนิดหนึ่งที่สามารถถูกควบแน่นโดยบุรุษลัทธิเต๋าสวรรค์ระดับที่สามซึ่งพวกมันมีพลังงานที่สูงไปอย่างมากและพลังงานแห่งเต๋าที่อยู่ภายในก็ยังมีร่องรอยระดับความเข้าใจของบุรุษลัทธิเต๋าสวรรค์ระดับที่สามอีกตู้ศิลาแห่งสวรรค์นั้นมีมากมายในซากปรักพังของสนามรบและแม้แต่เย่เทียนก็ยังมีศิลาแห่งสวรรค์มากมายและนอกจากนี้ก็รังระดับสูงและเย่เทียนก็ยังได้รับเทคนิคลับในการควบแน่นศิลาแห่งสวรรค์ซึ่งมันเป็นที่รับที่รับรู้โดยทั่วกันภายในอาณาจักรแต่หากไม่มีความแข็งแกร่งของบุรุษลัทธิเต๋าสวรรค์ระดับที่สามมันก็ไม่มีทางที่จะควบแน่นศิลาแห่งสวรรค์ได้ซึ่งในวันนี้กองรังระดับสูงและกองรังในความโกลาหลทั้งหมดต่างก็มองว่าศิลาแห่งสวรรค์นั้นถือว่าเป็นสกุลเงินของบุรุษที่แท้จริงและบุรุษลัทธิเต๋าและมูลค่าของศิลาแห่งสวรรค์ก็เทียบเท่ากับ หนึ่งพัน ล้านเหรียญเตาเย่เทียนตกลงที่จะยอมรับศิลาแห่งสวรรค์หรือมรดกเป็นการแลกเปลี่ยนแทนเอาล่ะพวกเรามาประเมินสมบัติของปรมาจารย์มือวิถีกันเถอะราชาที่แท้จริงชีเทียนกล่าวมาอย่างรวดเร็วและทันใดนั้นบุรุษที่แท้จริงครึ่งขั้นทั้งสิบคนก็ได้ทำการแยกแยะสมบัติที่เย่เทียนนำออกมาและทำการประเมินค่าทีละชิ้นหลังจากผ่านไปประมาณครึ่งวันพวกเขาทั้งหมดก็เสร็จสิ้นการประเมินหลังจากนั้นหอการค้าแห่งความโกลาหลก็เริ่มดำเนินการแลกเปลี่ยนทรัพยากรจำนวนมากกับเย่เทียนและนำมรดกปรสิตแห่งความโกลาหลหลายร้อยรายการและที่รับต่างๆรวมถึงศิลาแห่งสวรรค์จำนวนหลายล้านชิ้นนี่คือมูลค่าทรัพยากรที่เย่เทียนนำมาแลกเปลี่ยนกับหอการค้าแห่งความโกลาหลหลังจากออกมาจากสาขาหอการค้าแห่งความโกลาหลเย่เทียนก็ไม่ได้เดินทางกลับไปฝึกฝนในทันทีแต่เขาได้เดินทางกลับไปยังประเทศที่แท้จริงสวรรค์แห่งความว่างเปล่าณเผ่ามนุษย์ดินแดนของเย่เทียนหลังจากที่เย่เทียนได้กลับมาเขาก็ได้ส่งมรดกระดับต่ำและหนังสือบางอย่างไปยังพระราชวังสูงสุดของมนุษย์ในทันที เพราะพระราชวังสูงสุดของมนุษย์นั้นเป็นสถานที่สำหรับกระเพาะอาชญะของเผ่ามนุษย์มาโดยตลอดดังนั้นการวางรากฐานในที่แห่งนี้จึงสามารถปลูกฝังอัจฉริยะที่แท้จริงให้ถือกำเนิดขึ้นมาได้มากขึ้นนอกจากนี้เย่เทียนยังได้มอบทรัพยากรระดับต่ำที่เขาไม่ได้ใช้งานให้แก่ผู้นำระดับสูงของเผ่ามนุษย์หลังจากนั้นเย่เทียนก็ได้ติดต่อภรรยาของเขาเสี่ยวเย่ในเวลานี้เสี่ยวเย่นั้นเป็นราชาที่แท้จริงขั้นปลายของขอบเขตจิตวิญญาณที่แท้จริงซึ่งเธอไม่ใช่ราชาที่แท้จริงระดับอ่อนแอแต่ความแข็งแกร่งของเธอนั้นก็ยังอ่อนแอกว่าราชาที่แท้จริงที่สว่างไปอย่างมากเสด็จพี่ท่านกลับมาแล้วเสี่ยวเย่มีความสุขเป็นอย่างมากที่ได้พบเห็นเย่เทียนเพราะเย่เทียนนั้นมักจะยุ่งอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเดินทางออกไปจากโลกภายนอกเพื่อทำการเสาะหาโอกาสหรือทำการปิดด่านเพื่อฝึกฝนซึ่งทำให้ทั้งคู่นั้นมีเวลาที่ใช้ร่วมกันจำนวนน้อยมากดังนั้นทุกครั้งที่เทียนกลับมาเธอจึงให้ความสำคัญกับเวลาที่พวกเขาใช้ร่วมกันเย่เอ๋อข้านั้นมีของขวัญจะมอบให้เจ้าเย่เทียนได้หยิบเมล็ดพันธุ์แห่งกจติขึ้นมาและส่งมอบมันให้เสี่ยวเย่นี่คืออะไรจะงั้นเหรอเสี่ยวเย่จ้องไปที่เมล็ดพันธุ์แห่งการจุติบนฝ่ามือของเย่เทียนด้วยความอยากรู้อยากเห็นซึ่งเธอเห็นว่าเมล็ดพันธุ์แห่งการจุตินั้นไม่ใช่ของธรรมดามันจะต้องล้ำค่าอย่างมากอย่างแน่นอนนี่คือเมล็ดพันธุ์แห่งการจุติเย่เทียนกล่าวอธิบายเมล็ดพันธุ์แห่งการจุติมีประโยชน์อะไรอย่างนั้นเหรอเสี่ยวเย่กล่าวถามเย่เทียนอมยิ้มได้กล่าวว่าเมล็ดพันธุ์แห่งการจุตินั้นสามารถทำให้คนคนหนึ่งสามารถกลับชาติไปเกิดใหม่ได้และภายใต้สถานการณ์ปกติมันก็เป็นเรื่องยากสำหรับสิ่งมีชีวิตที่เหนือกว่าระดับแม่สวรรค์จะสามารถกลับชาติมาเกิดใหม่ได้และสิ่งมีชีวิตแห่งความโกลาหลนั้นก็ยังยากเป็นอย่างยิ่งที่จะสามารถกลับชาติมาเกิดใหม่โดยการกวาดต้อนจิตวิญญาณและร่างกายของพวกเขาให้เข้าสู่ร่างกายของทารกทั่วไปซึ่งนั่นมันไม่ได้ถือว่าเป็นการกลับชาติมาเกิดแต่มันเรียกว่าเป็นการย้ายร่างและด้วยวิธีนี้พวกเขาจะไม่สามารถที่จะทำลายขอบเขตบรุษและที่เต่าได้และไม่สามารถที่จะบ่มเพาะได้ต่อไปยกตัวอย่างเช่นราชาที่แท้จริงเช่นเจ้าที่ได้ยกระดับลู่ทางแห่งเต่าให้ไปถึงขีดจำกัดแต่มันก็ไม่สามารถที่จะทะลวงขอบเขตได้อีกต่อไปแต่ถ้าเจ้าใช้เมล็ดพันธุ์แห่งกจิติเพื่อกลับชาติมาเกิดใหม่เจ้าจะสามารถเปลี่ยนแปลงรากฐานการเพาะของเจ้าได้ซึ่งมันจะถูกเปลี่ยนแปลงทั้งหมดซึ่งแน่นอนว่าเจ้าจะสามารถกลายเป็นสุดยอดอัจฉริยะที่แท้จริงควบคู่ไปกับรากฐานการเพาะของเจ้าและก็จะมีความหวังที่จะกลายเป็นบรุษลัทธิเต๋าได้อย่างแน่นอนและถ้าข้ากลับชาติมาเกิดใหม่ข้านั้นจะสูญเสียความทรงจำหรือไม่ถ้าข้านั้นต้องสูญเสียความทรงจำข้าก็ไม่มีทางที่จะกลับชาติไปเกิดใหม่เซียวจูกล่าวออกมาเธอนั้นไม่อยากลืมสามีของเธอเพราะการกลับชาติมาเกิดใหม่นั้นคงจะอึดอัดกว่าการฆ่าเธอด้วยซ้ำอย่าได้กังวลไป ถึงแม้ว่าเจ้าจะสูญเสียความทรงจำทั้งหมดไปแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าเจ้าจะกลายเป็นอีกคนหนึ่งและนั่นแหละคือความแตกต่างระหว่างการฆ่าตัวตายถ้าหากเป็นในกรณีนี้ใครก็ตามที่ใช้เมล็ดพันธุ์แห่งการจุติความทรงจำของพวกเขาก็จะถือว่าเป็นรากฐานถ้าหากคนผู้นั้นไม่ได้มีความทรงจำพื้นฐานมันก็เท่ากับเป็นการฆ่าตัวตายแต่ในตอนแรกหลังจากการเกิดใหม่นั้นความทรงจำแต่ยังไม่ฟื้นคืนสมองของทารกนั้นไม่สามารถรับความทรงจำของราชาที่แท้จริงได้ดังนั้นความทรงจำจะค่อยๆฟื้นคืนมาหลังจากที่เจ้ามีอายุเพียงไม่กี่ขวบแต่มันก็ยังจะไม่ฟื้นตัวอย่างเต็มที่จนกว่าเจ้าจะถึงวัยโตเต็มวัยเย่เทียนกล่าวอธิบายและทันใดนั้นเย่เทียนก็ได้พูดขึ้นมาอีกครั้งว่าเย่เอ๋ออายุขัยของราชาที่แท้จริงและบุรุษที่แท้จริงนั้นไม่ได้คงอยู่ชั่วนิรันดร์แม้ว่าคนคนหนึ่งจะสามารถมีชีวิตอยู่ได้ในจาฟานอันยาวนานแต่วันหนึ่งอายุขัยของพวกเขาก็จะต้องหมดลงมีเพียงแต่การเป็นบุรุษลัทธิเต๋าเท่านั้นที่สามารถมีชีวิตเป็นนิรันดร์ได้อย่างแท้จริงและถ้าหากเจ้าไม่สามารถควบคุมแรงต้นกำเนิดพลังงานเต๋าแห่งความโกลาหลได้นั่นมันก็จะถือว่าเป็นการพลัดพลาดอย่างแท้จริงดังนั้นข้าจึงหวังว่าเจ้าจะทำการกลับชาติไปเกิดใหม่เพื่อทำการสร้างรากฐานที่แข็งแกร่งที่สุดขึ้นมาตกลงข้าจะทำการไปเกิดใหม่เสี่ยวเจ้พยักหน้าออร่าของร่างกายของเธอระเบิดออกมาด้วยแรงกดดันของจาพัดดินีการละครั้งหนึ่งนานมาแล้วในตอนที่เทียนและเธอนั้นเป็นแค่คนรู้จักกันซึ่งเธอนั้นถือว่าเป็นหัวหน้าของนิกายอีกด้วยและเธอก็ถือว่าเป็นจาพัดหญิงที่แข็งแกร่งที่สุดบนโลกดังนั้นเธอจึงมีใจที่มุ่งมั่นที่จะแข็งแกร่งขึ้นโดยปกติแต่หลังจากแต่งงานกับเย่เทียนเธอค่อยๆกลายเป็นผู้หญิงที่เบื้องหลังของเย่เทียนและจิตใจที่อยากจะแข็งแกร่งก็ค่อยจางหายไปนอกจากนี้เธอยังเคยพบเห็นคนชั่วมากเกินไปเป็นเรื่องปกติแล้วที่เธอจะไม่มีความตั้งใจที่จะต่อสู้อีกต่อไปแต่ในตอนนี้เธอกลับมีโอกาสที่จะกำเนิดใหม่ดังนั้นเธอจะไม่ยอมหย่อนยานโดยธรรมชาติในเวลานี้เย่เทียนได้มอบเมล็ดพันธุ์แห่งการจุติให้กับเสี่ยวเย่และเธอก็ได้ปรับแต่งเมล็ดพันธุ์แห่งการจุติในทันทีหลังจากที่เสี่ยวเย่ได้รับเมล็ดพันธุ์แห่งการจุติเธอก็เริ่มที่จะปรับแต่งมันและใช้เวลามากถึงหนึ่งปีกว่าที่การปรับแต่งจะประสบความสำเร็จเย่เอ๋อด้วยการกระตุ้นเมล็ดพันธุ์แห่งการจุติอันนี้จิตวิญญาณที่แท้จริงของเจ้าจะสามารถกลับชาติมาเกิดเป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์ได้และด้วยความแข็งแกร่งของพลังแห่งการทำนายของข้านั้นประกอบกับสายสัมพันธ์แห่งโชคชะตาระหว่างพวกเราข้าจะสามารถพบเจ้าได้ในไม่ช้าเย่เทียนกล่าวออกมาข้าจะรอเวลานั้นเสี่ยวเย่เริ่มกระตุ้นเมล็ดพันธุ์แห่งการจุติในทันทีและทันใดนั้นตุ้มเมล็ดพันธุ์แห่งการจุติได้ปะทุขึ้นและกลายเป็นประตูแห่งการเกิดใหม่ซึ่งร่างกายของเสี่ยวเย่ได้ถูกประตูแห่งการเกิดใหม่ดูดกลืนเข้าไปทีละเล็กทีละน้อยหลังจากนั้นร่างกายของเสี่ยวเย่ก็ได้หายไปจากสมบูรณ์และลำแสงของวิญญาณที่แท้จริงของการเกิดใหม่ก็ได้หายไปเช่นกันการเกิดใหม่นั้นจำเป็นจะต้องใช้เวลามันไม่ใช่การเกิดใหม่ในทันที หลังจากนั้นเย่เทียนจึงได้ใช้พลังสิทธิ์ทางเลขคณิตเพื่อทำการคำนวณสถานการณ์ต่างๆเพื่อสรุปที่ถือกำเนิดของเสี่ยวเย่ในตอนแรกนั้นเขาไม่สามารถที่จะทำนายอะไรได้เลยเพราะอย่างไรก็ตามเสี่ยวเย่จะไม่ได้ถือกำเนิดขึ้นมาใหม่แต่หลังจากผ่านไปหลายสิบปีเย่เทียนก็สามารถที่จะทำนายได้ในที่สุดเย่เอ๋อได้ถือกำเนิดขึ้นแล้วด้วยความตื่นเต้นเย่เทียนก็รีบข้ามผ่านห้วงอวกาศและจากไปในทันทีณเผ่าพันธุ์มนุษย์ทวีปเทียนฟูทวีปแห่งนี้เป็นทวีปที่ค่อนข้างใหญ่โตบนท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวของเผ่าพันธุ์มนุษย์ซึ่งมีมนุษย์จำนวนนับไม่ถ้วนอาศัยอยู่บนนี้ณอาณาจักรเทียนดวนเมืองหลวงเจิ้นเทียนคฤหาสน์เจิ้นไปโฮในวันนี้ภายในคฤหาสน์เจิ้นไปโฮแม่นางเจิ้นไปโฮกำลังจะได้กำเนิดลูกสาวขึ้นมาแต่ในทันใดนั้นมันก็ได้มีดวงดาวที่ส่องแสงอยู่ในทั่วท้องฟ้าและคฤหาสน์เจิ้นไปโฮทั้งหมดก็ได้สว่างไสวไปด้วยแสงสีซึ่งมันได้ดึงดูดความสนใจของผู้ยิ่งใหญ่นำไปทั่วและในช่วงเวลาหนึ่งมันก็ได้มีการจ้องมองอันทรงพลังจำนวนนับไม่ถ้วนจากทวีปเทียนฟูได้ทะลุทะลวงพื้นที่และทำการตรวจสอบคฤหาสน์เจิ้นไปโฮแต่อย่างไรก็ตามผู้ตนในขอบเขตปฐพีเหล่านี้เรือดับแม่ทัพแห่งสวรรค์และมหาอำนาจที่ทรงพลังในระดับราชาแห่งสวรรค์ก็ไม่สามารถที่จะสังเกตเห็นสิ่งใดได้ที่อยู่ภายในคฤหาสน์เจิ้นไปโฮมันเกิดอะไรขึ้นเจิ้นไปโฮตกใจไปอย่างมากด้วยความแข็งแกร่งของเทพจาปาเขากลับไม่สามารถที่จะขยับได้และแม้แต่ผู้คนที่อยู่ในที่พักของเจิ้นไปโฮก็ยังไม่สามารถที่จะขยับเขยื้อนได้แม้แต่นิดเดียวแต่ทันใดนั้นเสียงหนึ่งก็ได้ดังขึ้นวันนี้ภรรยาของข้าได้กลับชาติมาเกิดใหม่ภายในคฤหาสน์เจิ้นไปโฮของเจ้าและข้าก็ต้องการที่จะพาตัวเธอออกไปแต่เพื่อชดเชยกับพวกเจ้าข้าจะทำการทิ้งสมบัติบางอย่างเอาไว้ให้แก่พวกเจ้าและเมื่อสิ้นเสียงแสงศักดิ์สิทธิ์ดังกล่าวก็ได้สลายหายไปและในเวลานี้เขาก็ได้สังเกตเห็นว่าเด็กผู้หญิงที่เพิ่งจะถือกำเนิดภายในคฤหาสน์เจิ้นไปโฮก็ได้หายตัวไปเช่นกันและมันก็ได้ถูกทดแทนไปด้วยแหวนวงหนึ่งซึ่งมีทรัพยากรและสมบัติอยู่เป็นจำนวนมากหรือว่าเขาจะเป็นผู้ทรงอำนาจที่แท้จริงของเผ่ามนุษย์เจิ้งเป่ยโฮจ้องมองไปที่ทรัพยากรจำนวนนับไม่ถ้วนที่อยู่ภายในแหวนมิติซึ่งเขาไม่รู้ว่าทรัพยากรเหล่านี้นั้นจะสามารถทำให้เขาฝึกฝนไปได้ถึงระดับใดแต่พวกมันจะสามารถทำให้เขากลายเป็นผู้ทรงอำนาจสูงสุดในทวีปเทียนฟูนี้ได้อย่างแน่นอนท่านปรมาจารย์โฮเจ้าหญิงน้อยที่เพิ่งถือกำเนิดได้หายไปแล้วสาวใช้ได้วิ่งเข้ามาแจ้งข่าวเธอคิดว่าถ้าหากเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นเจิ้นไปโฮก็คงจะสังหารเธออย่างแน่นอนแต่สิ่งที่เธอไม่คาดคิดก็คือเจิ้นไปโฮกับหัวเราะออกมาอย่างมีความสุขเอาละข้าเข้าใจแล้วเจ้าไปเถอะเขาไม่ได้สนใจลูกสาวของเขาเลยเพราะเขานั้นมีชีวิตอยู่เป็นเวลานานในฐานะเทพจาปาและเพื่อสร้างครอบครัวขนาดใหญ่เขาได้มีภรรยาด้วยหลายคนและเขาก็ได้ถือกำเนิดลูกมากมายลูกสาวเพียงแค่คนเดียวที่เพิ่งถือกำเนิดมันไม่ได้ทำให้เขารู้สึกเสียใจ และเขาก็ไม่ได้สนใจเป็นเรื่องธรรมชาติและด้วยการแลกเปลี่ยนทรัพยากรมากมายกับลูกสาวของเขานั้นก็ถือว่าเป็นกำไรที่มหาศาลไปอย่างมากแน่นอนว่าในตอนนี้เขามีความสุขอยู่ภายในใจลูกสาวของเขานั้นควรจะเป็นผู้กระเซ็นมาเกิดของผู้ตนหญิงอันยิ่งใหญ่แต่น่าเสียดายที่เขาไม่สามารถสร้างความสัมพันธ์กับอีกฝ่ายได้ไม่เช่นนั้นเขาอาจจะรับประโยชน์มากมายกว่านี้อย่างแน่นอนแต่อย่างไรก็ตามเขาก็ไม่กล้าที่จะรุกรานผู้ตนยิ่งใหญ่เรานั้นใครจะรู้ว่าพวกเขานั้นคิดอะไรอยู่การได้ผลประโยชน์แค่นี้ก็เพียงพอแล้วเย่เทียนได้นำกันกระชาติมาเกิดของเสี่ยวเย่กลับมาและมอบเธอให้กับเย่จูน้องสาวเขาคอยดูแลและเมื่อเย่จูรู้ว่าพี่สะใภ้ของเธอนั้นได้กลายเป็นทารกไปแล้วเธอก็รู้สึกประหลาดใจไปอย่างมากแต่เธอก็ไม่ได้อิจฉาเป็นเรื่องปกติที่พี่ชายของเธอที่รับสมบัติที่เมล็ดพันธุ์แห่งกจติมาและจะมอบมันให้แก่พี่สะใภ้แม้ว่าเธอจะต้องการที่จะกลายเป็นบุรุษดาที่เต่าแต่มันก็ไม่จำเป็นจะต้องเร่งรีบเพราะในบางทีถ้าหากพี่เธอแข็งแกร่งขึ้นในอนาคตมันก็อาจจะมีวิธีอื่นๆดูอีกในความเป็นจริงเย่เทียนนั้นมีวิธีอีกหนึ่งวิธีที่จะทำให้เย่จูกลายเป็นบุรุษดาที่เต่านั่นก็คือเสาเทพเทศบาลแต่บุรุษดาที่เต่าที่ถูกสร้างขึ้นด้วยวิธีนี้พวกเขาจะถูกควบคุมโดยเสาเทพเทศบาลอย่างสมบูรณ์ดังนั้นเย่เทียนจึงไม่จำใจที่จะใช้วิธีการนี้เพื่อสร้างบุรุษดาที่เต่าน้องสาวข้าจะส่งเจ้าไปยังค่ายกลแห่งกาเวราและในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเจ้าจะต้องแนะนำพี่สะใภ้ของเจ้าให้ฝึกฝนรู้ไหมเย่เทียนได้บอกกล่าวน้องสาวเขาได้สิเย่จูตอบรับอย่างรวดเร็วอ้าวละครับจบไปแล้วผมตอนนี้ค้างอย่างมากเลยนะครับผมเซียวจูได้กลับชาติมาเกิดใหม่แล้วนะครับผมแต่เย่จูนั้นยังไม่ได้กลับชาติมาเกิดใหม่เลยนะครับผมบอกแล้วนะครับเย่เทียนนั้นเห็นหมีดีกว่าน้องสาวแน่นอนนะครับผมเอาละครับมาชมกันต่อกันในวันพรุ่งนี้ดีกว่านะครับผมถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยในที่นี้ด้วยนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวเด็กน้อยครับของครับ